สวัสดีครับผมตุตันคาเมน วันนี้ผมจะมาเล่น Creature of Sonaria ใน map Roblox เฮ้ยเฮ้ยกูเปิดรายการก่อน ไอ้หนู ไอ้หนู อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเป็นว่า สวัสดีครับผมไคมูน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า creatures of sonaria นะท่านผู้ชม แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเฮียตุตันคาเมนนะไอ้เฮียกูนี่แหละ องค์จักรพรรดิเหนือหัวกูนี่แหละ <laughs> กูนี่แหละเว้ยเฮียกูนี่แหละฟาโรห์นะตอนนี้ผมจะมาเป็นฟาโรห์นะ แล้วก็อาณาจักรของเราก็ล่มสลายไปเป็นที่เรียบร้อย จนทำให้กูกลายเป็นมัมมี่แบบนี้นะแม่งแค่เข้ามาแม่งก็จะแดกหัวกูแล้วนะเมื่อกี้ไม่เคารพฟาโรห์กันบ้างเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาใช้ชีวิตเป็นตุตันคาเมนนะ ว่าหลังจากที่อาณาจักรของเขาอียิปต์นะล่มสลายไปเขาใช้ชีวิตยังไงบ้างนะ <laughs> ใช้ชีวิตคือกลายเป็นมัมมี่แล้วกูเพิ่งเกิดเมื่อกี้เลย เราต้องมาสะสมพลังอำนาจนะท่านผู้ชมเราจะ กลายเป็นซอมบี้ผู้ยิ่งใหญ่นะ วันนี้ก็จะมาเล่นคนเดียวด้วยนะไม่มีเพื่อนนะสงสัยแบบข้ารับใช้บริพารที่ฝังมาด้วยแม่งไม่ได้มาด้วยเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องมาหาอาหารก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งตุตันคาเมนของเรานี่ก็กินได้ทั้งพืชแล้วก็เนื้อนะ แล้วก็สามารถกินเนื้อเน่าได้ด้วยดีมากเลยนะผมไปดูมาแล้ว เรากินนี่เนื้อเน่าเนื้อบูด เอ้ยกินแล้วแบบยังปกตินะท่านผู้ชม <laughs> ยังปกติเหมือนเดิมนะ แล้วกูต้องกินน้ำเหรอมัมมี่ถ้าโดนน้ำแล้วมันไม่กรอบแล้ววะเฮียมันกรอบแล้วมันแบบมันไม่เหี่ยวมันไม่เป็นสลายอะวะใช่ไหมแมว ใช่ไหม ตบหัวแม่งเลยมันไส้ <laughs> ไปละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามากินน้ำตรงนี้กันก่อนเลยนะท่านผู้ชม เราก็ไป ดูรอบๆโลกนี้กันว่ารอบโลกนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เราสิ้นพระชนม์ไปนะเฮียตุตันคาเมนต้องการสำรวจโลกนะ อยากรู้จริงๆว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ หลังจากผ่านไป 2,000 ปีนะ <laughs> ถึงบอกว่าเนี่ยกูเพิ่งเกิดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันเป็นพีระมิดนะตรงนั้นจริงๆแล้วเป็นพีระมิดแต่ว่าโดนลมเซาะนะโดนลมเซาะก็เลยเป็นรูแบบนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตรงนี้เราก็จะแบบมาปกครองตรงนี้กันดีกว่านะตุตันคาเมนหวนคืนนะกูมาแล้วสวัสดีครับกูตุตันคาเมนนะกูตุตันคาเมนไอ้น้อง กูตุตันคาเมนไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนีไปละเอ๊ะแม่งเมื่อกี้แบบ ตีช้าไปหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองกินหญ้าดีกว่าตุตันคาเมนตอนนี้ไม่มีอะไรจะแดกแล้วนะอนาถจัดเลยกินหญ้าดีกว่ากู <laughs> กินหญ้าไอ้เหี้ยตุตันคาเมนกินหญ้ากูเนี่ยองค์จักรพรรดินะ มันคืออาหารของเทพเจ้านะหญ้าเนี่ย เอ้ยท่านผู้ชมผมว่าที่นี่มันไม่ค่อยมีใครอยู่เลยสงสัยเราจากไปนานเกินไปนะกลายเป็นแดนรกร้างนั่นเลยแต่กระดูกพองนะ อาจจะเป็นกระดูกใครสักคนอยู่แถวนี้นะที่เคยอาศัยอยู่แถวนี้แต่ว่ากลายเป็นกระดูกไปแล้วนะกระดูกเคนหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ นะ เอ้ย ตุตันคาเมนเหงาเว้ย เดี๋ยวเราไปบินไปดูที่อื่นดีกว่านะก่อนที่จะกลับมาทะเลทรายเดี๋ยวเรา mark ตรงนี้เป็นบ้านก่อนเลยไหมตุตันคาเมนเคารพ ตุตันคาเมน เดี๋ยวให้ออกคลิปเดี๋ยวให้ออกคลิป เดี๋ยวให้ออกคลิปตุตันคาเมนมาแล้วไอ้เหี้ย รู้อยากเปล่ากลัวตุตันคาเมนนะไอ้เหี้ยเงียบกันเลยผู้ชมสงสัยฟังภาษาไทยไม่ออกนะสงสัยต่างชาติหรือเปล่าเนี่ยแม่งน่าสุนตีนตบหัวแม่งเลยเหี้ยไปละกู โอ้ยโอ้ยสัตว์เยอะจังตอนนี้อะไรกันเนี่ยท่านผู้ชมนี่อาจจะไม่ใช่บ้านตุตันคาเมนอีกต่อไป กลายเป็นรังของพวกสัตว์เดรัจฉานแล้วนะพวกนี้คือสัตว์เดรัจฉานนะฟังภาษาไทยไม่ออก <laughs> แม่งไม่เคารพตุตันคาเมนเลยกูนี่ฟาโรห์นะเฮ้ยกูฟาโรห์นะฮัลโหลเดี๋ยวเราลองไปดูที่อื่นกันดีกว่านะว่าที่อื่นเขาใช้ชีวิตกันยังไงบ้างตุตันคาเมนต้องการเสือก เอ้ยใครบินอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้ยตุตันคาเมนมาแล้วตุตันคาเมนมาหามึงแล้ว <laughs> ตุตันคาเมนไอ้เหี้ยรู้จักเปล่าไอ้สัตว์ เอ้ยตุตันคาเมนมาแล้วตุตันคาเมนตุตันคาเมนไอ้เหี้ยตุตันคาเมน ตุตันคาเมนต้องการกินมึงเอ้ยตุตันคาเมนตบเลยตบตบแม่งไอ้เหี้ย โอ้ยตบตบโอ้ยเชี่ยเชี่ย ตุตันคาเมนมาแล้ว ตุตันคาเมนโอ้ยมันตบยากอะไรขนาดนี้วะตุตันคาเมนโอ้ตุตันคาเมนโตแล้วนะ ตุตันคาเมนเริ่มโตกูตุตันคาเมนเองอะ เป็นอาหารของตุตันคาเมนแน่เวนนี่ฮะ มาบินอะไรแถวทะเลทรายของพี่ให้น้องเฮ้ยมันตบยากจังวะตุตันคาเมนเนี่ย ยากยากจริงนะนี่เฮ้ยตุตันคาเมนตบหัวเด็กนะ โอ้ยมันโตแล้วว่ะ โอ้ย ตุตันคาเมนไอ้เฮียแม่งไม่โดนเลยผมว่าตุตันคาเมนควรโจมตีที่ภาคพื้นมากกว่านะ โอ้ยทำไมผีเสื้อมันเยอะจังวะ แดกผึ้งก่อนนะท่านผู้ชม ตุตันคาเมนมาแล้ว ตุตันคาเมนอยากกินน้ำผึ้งครับอยากกินน้ำผึ้งงำๆ ตุตันคาเมนตุตันคาเมนมาแล้วไอ้เฮียกูอะตุตันคาเมน อ๋อ อ๋อกินน้ำหวานหน่อย ขอกินหน่อยขอกินหน่อย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนละ เฮียพลาดสายตาไปแป๊บเดียวคาดสายตาไปแป๊บเดียวมันหายไปเลยนะท่านผู้ชม ช่างมันเถอะเราไปหาเหยื่ออันต่อไปดีกว่าเราต้อง เป็นมัมมี่นะมัมมี่ต้องการกินสมองนะ <laughs> เดี๋ยวมันซอมบี้ปะเอออันเดียวกันแหละสายพันธุ์เดียวกันนะท่านผู้ชม <laughs> อยู่ตรงนี้แป๊บเดียวก็เริ่มเบื่อนะท่านผู้ชมเฮ้ยนั่นมันเหยื่อตุตันคาเมนได้กินเหยื่อสักทีโอ้ยตุตันคาเมนมาแล้วไอ้เหี้ยงามงามอุ้ย200 damage เลยเหรอตุตันคาเมนอุ้ย300เฮ้ยอุ้ยตายเลย อร่อยเลยตุตันคาเมน เฮ้ยตุตันคาเมนทำไมมันตีเหมือนตีแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะแบบ200อยู่ๆ300ขึ้น ทำความเคารพเฮีย <laughs> ไอ้มึงไปก้มหัวให้กูเหรอ กูตุตันคาเมนนะเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่เคารพตุตันคาเมนก็ตายไปซะนะ <laughs> รังแกเด็กไอ้เหี้ยตุตันคาเมนรังแกเด็กนะ แม่งวัยรุ่นก็ห้าวแล้วดีเว้ย เอาล่ะท่านผู้ชมผมว่าได้เวลาที่ตุตันคาเมนต้องออกผจญภัยแล้วรู้สึกว่าตรงนี้เราจะซ่าไม่ได้หรือเปล่าเฮ้ยซ่าได้แล้ว โอ้ยตุตันคาเมนมาแล้วไอ้เหี้ย ตุตันคาเมนโอ้ยตุตันคาเมนปล่อยทรายไอ้เหี้ยมึงไม่เคารพตุตันคาเมนไอ้เหี้ยเอาหายไปละออกเกมไปละท่านผู้ชม ไอ้ตุตันคาเมนบินได้นะเฮ้ย บังอาจไม่เคารพตุตันคาเมนออกเกมหนีไปละ แม่ง จงเคารพ <laughs> ตุตันคาเมน <laughs> โอ้ยเคารพกูเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย <laughs> กูตบนะ เอ้ยเคารพดิทำไมวะ เอ้ยไม่เหรอเอ้ยไม่ก็ตายซะเหอะเฮีย <laughs> เอ้ย ลองตายนะน้องโอ้ยคำสาปคำสาปผีบ้าเฮียโอ้ย ตัวตุตันคาเมนนะเฮีย โอ้ยไม่เคารพตุตันคาเมนก็ตายนะน้องเอ้ย เออ เคารพตุตันคาเมนไหมจะเคารพไหม จะเคารพไหม จะเคารพไหม เอ้ยตายเลยไม่เคารพถ้าเขาตายนะตุตันคาเมนแม่งดุจัดเลย ไอ้เหี้ยงั้นตาย เอ้ย งั้นตาย มันใช่ไอ้คนที่พิมพ์หรือเปล่าวะเฮียไม่ใช่แบบกูไม่ได้พิมพ์แต่กูรับเคราะห์แทนอะไรแบบนี้หรือเปล่า <laughs> ซาบวกเคเปล่า เอ้ยเอ้ยเฮียมันกัดกันแล้วโอ้โหเฮียโดนเคกัดสองทีตายเลย เฮียตายเลย ไปละเฮียตุตันคาเมนกลัว ว่าตุตันคาเมนไม่สู้จระเข้แม่น้ำไนล์นะพี่โย มันคือจระเข้แห่งแม่น้ำไนล์นะเดี๋ยวตายเฮียกูไปละ เฮ้ยผมว่าตัวตุตันคาเมนก็ค่อนข้างเก่งนะ สำหรับสู้กับ tier 5บินตัวอื่นก็ค่อนข้าง ได้อยู่แหละผมว่า ก็ damage ก็ โอเคอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ก็โอเคแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะท่านผู้ชมเอ้ย เคารพตุตันคาเมนเดี๋ยวนี้นะเฮีย ทำความเคารพกูไอ้เหี้ยเร็ว ตันคาเมนมาแล้วเร็วเคารพ <laughs> กูตีปีกใส่เลยเคารพเดี๋ยวนี้ โอ้ย หวาดกลัว เฮ้ยเฮ้ยมาตีตุตันคาเมนแบบนี้ได้ไงอ่ะ ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดได้ขนาดไหนว้าตุตันคาเมนจะตายเออ ตุตันคาเมนตายแล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่คนโง่เลยสัตว์ <laughs> สิ้นพระชนเลยเหี้ย แม่งเอ้ยท่านผู้ชมตุตันคาเมนสิ้นพระชนนะ โอ้ย อย่าไปซ่าดีกว่าผมว่าแม่งกูซ่าแต่กับตัวที่มันแบบยังไงดีตัวแบบเล็กๆแบบ ไม่ใหญ่มากนะก็ตัว tier 5ที่พอๆกับเรานะท่านผู้ชม ตัว tier 5ตัวบินนะผมว่าตุตันคาเมนสู้ด้วยมันเลย กำลังได้เลยอะ เนี่ยผมว่าตุตันคาเมนสู้ตัวนี้ได้นะท่านผู้ชม damage ตุตันคาเมนก็ไม่ได้แรงมากแต่ก็พอโอเคอยู่นะแบบกลางๆนะกลางๆตอนต่ำนะท่านผู้ชมแบบ กลางไปต่ำนะท่านผู้ชม damage ก็ไม่ได้แรงมากแล้วก็ความอึดก็ค่อนข้างอึดอยู่นะสำหรับตัวบินแบบตัวบินที่ขนาดประมาณนี้น้ำหนักประมาณนี้นะก็ค่อนข้างอึดนะ แล้วก็ ยังไงว่าความสามารถก็ดูหลากหลายดีนะถึงจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรบ้างนะ ก็มีดูดเลือดกับปล่อยลมหายใจทรายแล้วก็ คำสาปมรณะหาแล้วไม่รู้รอบวงตัวเรานะไม่รู้มันจะติดอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมงั้นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะท่านผู้ชมมาลองเล่นตัวใหม่ที่เข้ามาในโซนาเรียเฉยๆนะ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนไข่มูลก็สามารถกด Super Thanks ได้นะท่านผู้ชมตอนนี้กูเปิดได้แล้วเว้ยกูเปิดสร้างรายได้ YouTube ได้แล้วท่านผู้ชมเฮ้ยดีใจกับผมด้วยนะแล้วก็เจ็บปากมากด้วยตอนนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมคลิปอาจจะสั้นไปหน่อยเพราะว่าผมเจ็บปากมากเลยตอนนี้พูดมากก็เจ็บปากตอนนี้ก็เจ็บปากแต่ว่า บ๊ายบายสวัสดีกด sub กดไลค์ด้วยจุ๊บๆโอ้ย